ทุกท่านลองจินตนาการดูสิครับ ว่าลูกสาวจากตระกูลมหาเศรษฐีน้ำมันที่มีความสัมพันธ์ โดยตรงกับราชวงศ์ซาอุดีอาระเบีย จะยอมสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อแต่งงานกับนักศึกษาที่ทำงานพาร์ทไทม์ในร้านสะดวกซื้อที่ประเทศไทย เพียงเพราะการพบกันแค่ครั้งเดียว คืนนั้นเกิดเรื่องน่าทึ่งอะไรขึ้นกันแน่ ที่ทำให้เธอยอมทิ้งทรัพย์สมบัติหลายหมื่นล้านบาท และการแต่งงานกับเชื้อพระวงศ์เพื่อเลือกผู้ชายไทยคนนี้ วันนี้เราจะมาแบ่งปันเรื่องราวสุดทึ่งของฟาตมา อัล ซาอูด จากเมืองเจดดา ประเทศซาอุดีอาระเบีย ใช่แล้วครับ เธอคือญาติห่างๆ ของราชวงศ์ซาอูดอันโด่งดังนั่นเอง สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ ฟาตมา อัลซาอูด อายุ ยี่สิบแปด ปีคุณพ่อของฉันเป็นประธานบริษัทน้ำมัน อัลซาอูด ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทน้ำมันชั้นนำของซาอุดีอาระเบีย ส่วนคุณแม่เป็นญาติห่างๆของราชวงศ์ ถามว่าบ้านของเราร่ำรวยแค่ไหนน่ะหรอคะ ตอนที่ฉันเกิด คุณพ่อก็ได้ก่อตั้งมูลนิธิในชื่อของฉัน ตอนวันเกิดอายุ สิบหก ปี ก็ได้รับคฤหาสน์หรูในอาหรับมูลค่า ห้าสิบ ล้านบาทเป็นของขวัญ และตอนวันเกิดอายุ ยี่สิบ ปี เพื่อไปเรียนต่อที่ลอนดอน ก็ได้รับอพาร์ตเมนต์หรูเป็นของขวัญอีก แต่ทั้งหมดนี้ก็เหมือนกรงทอง ฉันเพิ่งจะตระหนักได้ตอนอายุ ยี่สิบห้า ปี ในเย็นวันหนึ่งของเดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง ระหว่างทานอาหารค่ำกับครอบครัว คุณพ่อก็พูดขึ้นด้วยสีหน้าจริงจังกว่าปกติ ฟาตมา เรื่องแต่งงานของลูกถูกกำหนดไว้แล้วนะ ทันใดนั้น ส้อมทองคำในมือของฉันก็ร่วงหล่นลงอะไรนะคะ คุณพ่อหมายความว่ายังไงคะ คู่หมั้นของลูกคือเจ้าชายคาลิด เจ้าชายลำดับที่สามของตระกูลอัล มันซู ปีนี้อายุ สี่สิบแปด ปี มีภรรยาแล้วสองคน ลูกจะเป็นภรรยาคนที่สาม อายุ สี่สิบแปด ปี มีภรรยาสองคน ภรรยาคนที่สาม คำพูดเหล่านี้เวียนอยู่ในหัวของฉัน คุณพ่อคะ หนูยังไม่อยากแต่งงานค่ะ ยิ่งกับคนที่มีภรรยาอยู่แล้วยิ่งไม่ต้องการ ฟาติมา เสียงของคุณพ่อช่างเด็ดขาด นี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่เป็นการรวมกันระหว่างตระกูลของเรากับราชวงศ์ เป็นเกียรติที่ปฏิเสธไม่ได้ คืนนั้น ฉันร้องไห้จนหมอนเปียกอยู่ในห้อง แล้วก็นึกถึงบางอย่างขึ้นมาได้ นั่นคือซีรีส์ไทยที่ฉันแอบดูเป็นประจำ ในนั้น ผู้ชายไทยจะให้เกียรติผู้หญิง ปกป้องผู้หญิง และรักใคร่ผู้หญิง เป็นโลกที่แตกต่างจากซาอุดีอาระเบียโดยสิ้นเชิง เอาล่ะ ไปประเทศไทยกัน เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันไปหาคุณพ่อ คุณพ่อคะ หนูมีข้อเสนอค่ะ ข้อเสนออะไร ก่อนแต่งงาน ให้หนูไปเรียนที่ประเทศไทยสัก หก เดือนได้ไหมคะ ไปเรียนรู้เทคนิคการบริหารจัดการที่ก้าวหน้าของไทย พอกลับมาก็จะเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจของเจ้าชายคาลิดด้วย ประเทศไทย ทำไมต้องเป็นประเทศไทย ประเทศไทยมีความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะ หนูอยากเรียนรู้ ความรู้ความชำนาญ การบริหารของบริษัทชั้นนำของไทยค่ะ ช่วงนี้ในหมู่คนหนุ่มสาวซาอุ ก็พูดถึงความสามารถทางเทคโนโลยีของไทยกันเยอะนะคะ คุณพ่อทำหน้าครุ่นคิด แล้วหนูก็สอบติดหลักสูตร เอ็ม บี เอ ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วด้วยค่ะ จริงๆ แล้วฉันแอบสมัครและสอบติดเรียบร้อยแล้ว หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง คุณพ่อก็พูดว่า สาม เดือน ไม่ขาดไม่เกิน กลับมาเดือนกันยายน แล้วเริ่มเตรียมงานแต่งงาน ขอสี่เดือนได้ไหมคะ หนูต้องเรียนให้จบหนึ่งเทอม ก็ได้ สี่เดือน แต่ต้องสัญญานะว่าจะกลับมา ค่ะคุณพ่อ หนูสัญญา แน่นอนว่าในใจฉันคิดอีกอย่าง เดือนพฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ในที่สุดฉันก็มาถึงกรุงเทพ แม้ว่าจะเรียนภาษาไทยกับครูสอนพิเศษมาบ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่คล่อง หลังจากเริ่มเรียนได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ คืนหนึ่งฉันอ่านหนังสือที่ห้องสมุดจนดึก รู้สึกหิวจึงเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อใกล้หอพัก เอ๊ะ นี่อะไร แม้จะอ่านภาษาไทยออก แต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีเยอะเกินไปจนเลือกไม่ถูก ให้ช่วยไหมครับ เมื่อหันไปก็เห็นชายหนุ่มในชุดพนักงานร้านสะดวกซื้อยืนอยู่ บนป้ายชื่อเขียนว่าอาทิตย์ อ่า อันไหนอร่อยกว่ากันคะ คุณเป็นคนต่างชาติหรอครับ ทานเผ็ดได้ไหม ทานได้ค่ะ ไม่มีปัญหา ถ้างั้นผมแนะนำอันนี้ เป็นบะหมี่น้ำข้นอร่อยมากครับ เขาช่วยฉันเลือกบะหมี่แล้วยังช่วยเติมน้ำร้อนให้อีก ขอบคุณนะคะ ใจดีจังเลย ไม่เป็นไรครับ คุณเป็นนักศึกษาที่นี่เหรอครับ ผมก็เรียนอยู่ปี สี่ คณะบริหารเหมือนกัน ฉันก็เรียนปริญญาโทคณะบริหารเหมือนกันค่ะ ช่างเป็นพรหมลิขิตที่น่าทึ่ง วันนั้นเรานั่งกินบะหมี่คุยกันที่โต๊ะในร้านสะดวกซื้อเป็นเวลานาน หลังจากนั้น ฉันก็ไปร้านนั้นสัปดาห์ละ สามสี่ ครั้ง เพื่อที่จะได้เจอคุณอาทิตย์ เขาจะทักว่ามาอีกแล้วเหรอครับ พร้อมกับรอยยิ้มต้อนรับ ซึ่งฉันชอบมาก วันหนึ่งคุณอาทิตย์ถามว่า พรุ่งนี้ว่างไหมครับ ผมจะพาเที่ยวชมมหาวิทยาลัย ยังมีของอร่อยซ่อนอยู่อีกเยอะเลยนะ และนั่นคือจุดเริ่มต้นเดทแรกของเรา ขณะที่เดินในมหาวิทยาลัย คุณอาทิตย์คอยดูแลฉันตลอดเวลา แดดแรงไปไหมครับ ไปหลบในที่ร่มกันเถอะ อยากดื่มชานมไข่มุกไหมครับ ผู้ชายซาอุจะไม่ถามแบบนี้เด็ดขาด พวกเขาคิดว่าเป็นเรื่องปกติที่ผู้หญิงต้องเดินตามผู้ชาย มื้อเที่ยงอยากทานอะไรครับ มีอาหารอะไรที่ทานไม่ได้เพราะเหตุผลทางศาสนาไหม ฉันตกใจเล็กน้อย แต่ก็ตอบไปตามตรงว่า จริงๆ แล้วฉันเป็นมุสลิมค่ะ ทานหมูไม่ได้ ถ้างั้นไปร้านอาหารฮาลาลกันครับ ผมรู้จักร้านอร่อยลอย แถวย่านศีลอยู่ร้านหนึ่ง ฉันประหลาดใจมาก เขาไม่ตกใจเลย แถมยังใส่ใจอย่างเป็นธรรมชาติ วันหนึ่งขณะที่ฉันกำลังเดินถือหนังสือหนักๆ อย่างทุลักทุน คุณอาทิตย์ก็วิ่งเข้ามา ผมช่วยถือครับ จะไปไหนครับ ไม่เป็นไรค่ะ หนักนะครับ ถือคนเดียวเหนื่อยแย่เลย ผมช่วยนะ ที่ซาอุ ฉันไม่เคยเห็นผู้ชายช่วยผู้หญิงถือของเลย มีแต่ผู้หญิงที่ต้องถือของที่ซื้อมาเอง อีกครั้งตอนที่ฉันเป็นหวัด คุณฟาดมา เสียงไม่ค่อยดีเลยนะครับ เป็นหวัดหรอค่ะ นิดหน่อย สามสิบ นาทีต่อมา คุณอาทิตย์ก็ปรากฏตัวพร้อมกับถุงยา เขาซื้อยาแก้หวัด วิตามิน และชาน้ำผึ้งมา ให้ดื่มนี่ แล้วจะดีขึ้นครับ ฉันเกือบจะร้องไห้ ถ้าเป็นผู้ชายซาอุ หากภรรยาป่วย ก็คงพูดแค่ว่าก็นอนพักสิ แล้วก็จบ แต่ความรู้สึกดีๆ ที่มีต่อคุณอาทิตย์ก็ยิ่งลึกซึ้งขึ้น พร้อมกับความกังวลที่เพิ่มขึ้น ฉันทำแบบนี้จะดีหรอ อีกไม่นานก็ต้องกลับไปแต่งงานแล้ว นี่จะเป็นการทำร้ายคุณอาทิตย์หรือเปล่า ตอนนั้นเอง คุณอาทิตย์ก็ถามขึ้นอย่างระมัดระวัง คุณฟาดมา มีแฟนหรือยังครับ หัวใจฉันเต้นตึกตัก ไม่มีค่ะ เป็นคำโกหก จริงๆ แล้วฉันก็มีคู่มั่นแล้ว ถ้าอย่างนั้น ผมขอชอบคุณได้ไหมครับ วินาทีนั้น ฉันตัดสินใจว่าจะต้องพูดความจริง คุณอาทิตย์คะ จริง ๆ แล้วอีกไม่นานฉันต้องกลับซาอุดีอาระเบีย และต้องแต่งงานกับคนที่ทางบ้านจัดหาให้ สีหน้าของคุณอาทิตย์หมองลง อย่างนั้นหรอครับ ผมขอโทษครับ ผมน่าจะบอกตั้งแต่แรก ความเงียบเข้าปกคลุมเป็นเวลานาน แล้วคุณอาทิตย์ก็พูดขึ้น แต่ในช่วงเวลาที่คุณฝากมาอยู่ที่ประเทศไทย ผมจะชอบคุณไม่ได้หรอครับ ประมาณหนึ่งเดือนต่อมา ในวันที่ฝนตกหนัก ฉันไม่มีร่มและติดอยู่ที่ห้องสมุด คุณฝาดมา ตอนนี้อยู่ที่ห้องสมุดใช่ไหมครับ ผมเอาร่มไปให้ สิบ นาทีต่อมา คุณอาทิตย์ก็วิ่งมาถึง เราเดินกางร่มคันเดียวกัน กลับหอ พอถึงที่พัก ฉันเห็นว่าไหล่ซ้ายของคุณอาทิตย์เปียกโชก อ้าว ทำไมเปียกข้างเดียวล่ะคะ เดี๋ยวเสื้อคุณฝาดมาเปียกสิครับ วินาทีนั้น หัวใจของฉันก็พังทลายลงมา มีผู้ชายที่ใส่ใจอย่างเป็นธรรมชาติขนาดนี้อยู่ด้วยเหรอ คุณอาทิตย์คะ ฉันชอบคุณอาทิตย์ค่ะ แต่ฉันรู้ว่าต้องกลับไป แต่อย่างน้อยในตอนนี้ ได้โปรดรับหัวใจของฉันไว้ได้ไหมคะ ท่ามกลางสายฝน เราจูบกันครั้งแรก เป็นการเริ่มต้นที่หอมหวาน แต่ก็แสนเศร้า หลังจากคบกันได้หนึ่งเดือน ฉันก็ยิ่งรู้สึกผิดมากขึ้น คุณอาทิตย์จริงใจกับฉัน แต่ฉันกลับปิดบังตัวตนของตัวเอง วันหนึ่งคุณอาทิตย์ถามว่า ครอบครัวของคุณฟาดมาทำอะไรกันหรอครับ หัวใจฉันหล่นวูบ อ๋อ ก็ทำธุรกิจทั่วไปค่ะ อย่างนั้นหรอครับ ถ้ามาประเทศไทยอีก ชวนมาทานข้าวกับพ่อแม่ผมสิครับ คืนนั้นฉันนอนไม่หลับทั้งคืน จะโกหกต่อไปแบบนี้ได้หรอ หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะต้องไม่โกหกอีกต่อไป คุณอาทิตย์คะ เรามีเรื่องสำคัญต้องคุยกัน ที่ร้านกาแฟ คุณอาทิตย์นั่งตรงข้ามด้วยสีหน้ากังวล เป็นอะไรไปครับ คุณอาทิตย์คะ ขอโทษค่ะ จริง ๆ แล้วฉันมีความลับปิดบังอยู่ ฉันสูดหายใจลึกๆ แล้วพูดว่า ฉันไม่ใช่นักเรียนธรรมดาค่ะ ฉันเป็นลูกสาวของตระกูลมหาเศรษฐีซาอุ ตระกูลอันซาอุด คุณพ่อของฉันเป็นประธานบริษัทน้ำมันที่ใหญ่เป็นอันดับสามของซาอุดีอาระเบีย ตาของคุณอาทิตย์เบิกกว้าง และที่น่าตกใจกว่านั้นคือ อีก สี่ เดือนฉันต้องแต่งงานกับเชื้อพระวงศ์ อายุ สี่สิบแปด ปี มีภรรยาแล้วสองคน ความเงียบเข้าครอบงำ ฉันเห็นอารมณ์หลากหลายพาดผ่านใบหน้าของเขา ทั้งความประหลาดใจ ความรู้สึกถูกหักหลัง และความเศร้า ทำไม ทำไมเพิ่งมาบอกตอนนี้ ขอโทษค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแค่เพื่อนกัน แต่คุณอาทิตย์เป็นคนดีมาก จนฉันเผลอใจไป คุณอาทิตย์ถอนหายใจ แล้วคุณฟาดมาอยากจะทำยังไงครับ จะกลับไปแต่งงานกับคนนั้นหรอ ไม่อยากค่ะ แต่พอนึกถึงครอบครัว คุณพ่อของฉันเป็นคนน่าเกรงขามมาก ถ้าฉันขัดขืนต้องเกิดเรื่องใหญ่แน่ๆ ถ้าอย่างนั้น เราคงต้องจบกันแค่นี้ใช่ไหมครับ เสียงของคุณอาทิตย์เศร้าลง ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้จริงๆ คุณอาทิตย์ก็สำคัญ ครอบครัวก็สำคัญ หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เจอกันสองสามวัน ต่างคนต่างต้องการเวลาเพื่อจัดการความคิดของตัวเอง หนึ่งสัปดาห์ต่อมา คุณอาทิตย์ติดต่อมาก่อน คุณฟาดมา มาเจอกันหน่อยได้ไหมครับ เรานัดเจอกันที่สวนลุมพินี คุณอาทิตย์มีสีหน้าแน่วแน่ ผมคิดดูแล้ว ถ้าคุณฟาดมาต้องกลับไปจริงๆ ผมก็อยากจะอยู่กับคุณจนถึงวันนั้น ผมไม่อยากเสียใจทีหลัง คุณอาทิตย์ แต่มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะถาม คุณฟาดมาไม่อยากแต่งงานครั้งนั้นจริงๆใช่ไหมครับ แน่นอนค่ะ ฉันอยากแต่งงานกับคนที่ฉันรัก ไม่อยากเป็นภรรยาคนที่สามของเจ้าชายแก่ๆ ถ้างั้น คุณอาทิตย์จับมือฉัน เรามาหาทางกันเถอะ อย่าเพิ่งยอมแพ้ หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของเราก็แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น แต่เงาของการจากลาก็ตามเรามาเสมอ สองเดือนต่อมาก็ถึงวันเกิดของคุณอาทิตย์ วันเกิดอยากทำอะไรคะ ก็แค่อยากอยู่กับคุณฟาดมายิบยิบครับ ในวันเกิด ฉันถือเค้กเล็กๆไปที่ห้องพักของเขา สุขสันต์วันเกิดค่ะ แม้จะเป็นห้องที่เรียบง่าย แต่ก็จัดได้สะอาดสะอ้าน บนผนังมีรูปที่เราถ่ายด้วยกันติดอยู่ เรากินเค้ก ดื่มเบียร์ไทย และคุยกันเรื่องต่างๆ นอกหน้าต่างมองเห็นวิวกลางคืนของกรุงเทพ คุณฟาดมา ไม่เสียใจหรอครับ ที่มาเจอกับนักศึกษาจนๆอย่างผม พูดอะไรอย่างนั้นคะ การได้พบคุณอาทิตย์คือโชคดีที่สุดในชีวิตของฉันแล้ว คุณอาทิตย์จับมือฉัน เวลาที่เหลืออยู่ มาใช้ให้คุ้มค่าที่สุดกันเถอะครับ คืนนั้น เพราะฤทธิ์เบียร์ไทย เราจึงใกล้ชิดกันอย่างเป็นธรรมชาติ ฟาดมา เมื่อริมฝีปากของคุณอาทิตย์ สัมผัสกับริมฝีปากของฉัน โลกก็เหมือนจะหยุดหมุน ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ เขาถามอย่างระมัดระวัง ฉันพยักหน้า คืนนั้นเราเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นครั้งแรก คุณอาทิตย์อ่อนโยนกับฉันจนถึงที่สุด ถ้าเจ็บรีบบอกนะ ผมจะทำช้าๆ มันแตกต่างจากเรื่องราวคืนแรกของเพื่อนๆชาวซาอุ ที่เล่าให้ฟังโดยสิ้นเชิง พวกเขาบอกว่าสามีทั้งหยาบคายและเห็นแก่ตัว แต่แค่ฉันรู้สึกไม่สบายนิดหน่อย เขาก็จะหยุดแล้วถามว่า ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ อืม ขอบคุณนะคะ ที่อ่อนโยนขนาดนี้ เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ใครจะอยากทำร้ายคนที่ตัวเองรักล่ะครับ คำพูดนั้นทำให้น้ำตาฉันไหล เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันตัดสินใจ คุณอาทิตย์คะ ฉันไม่อยากกลับซาอุ แล้วค่ะ ฉันไม่อยากแต่งงานกับคู่หมั้นคนนั้น ฉันรักคุณอาทิตย์ รักจริงๆนะคะ แต่ความเป็นจริงมันไม่ง่าย ฟาติมา ครบกำหนดแล้วนะ รีบกลับมา ฉันได้รับโทรศัพท์จากคุณพ่อ คุณพ่อคะ หนูจะอยู่ที่ประเทศไทยต่อค่ะ อะไรนะ ถ้าไม่กลับมา พ่อจะตัดแกออกจากกองมรดก ถึงอย่างนั้นหนูก็จะอยู่กับคุณอาทิตย์ค่ะ ไม่กี่วันต่อมา พี่ชายคนที่สองกับคุณลุงก็มาปรากฏตัวที่ประเทศไทย ฟาดมา ตื่นได้แล้ว ไปคบกับคนตะวันออกจนๆได้ยังไง พี่คะ หนูรักคุณอาทิตย์ รักเขาจริงๆค่ะ แกไม่ได้สัญญาว่าจะแต่งงานกับเชื้อพระวงศ์เหรอ ตอนนั้นเอง คุณอาทิตย์ก็ปรากฏตัวขึ้น ผมจะปกป้องคุณฟาดมาเองครับ อะไรนะ แกเป็นใครกัน เงินเดือนแกยังไม่เท่าคนขับรถบ้านฉันเลย พี่ชายดูถูกเหยียดหยาม แต่คุณอาทิตย์ก็ยังคงยืนหยัดอย่างสง่างาม ความรักซื้อด้วยเงินไม่ได้ครับ ผมรักคุณฟาดมาด้วยใจจริง หลังจากนั้น หก เดือนก็เหมือนสงคราม การข่มขู่ การเกลี้ยกล่อม และการกดดัน จากครอบครัวยังคงดำเนินต่อไป ฟาติมา พ่อระงับบัตรเครดิตของแกแล้วนะ ตอนนี้จะใช้ชีวิตยังไง ไม่เป็นไรค่ะ แค่ได้อยู่กับคุณอาทิตย์ก็พอ จริงๆ แล้วคุณอาทิตย์ต้องทำงานพิเศษเพิ่มเป็น สาม อย่าง ช่วงสุดสัปดาห์ทำงานที่ศูนย์กระจายสินค้า วันธรรมดาตอนกลางวันเป็นครูสอนพิเศษ ตอนกลางคืนทำงานที่ร้านสะดวกซื้อ ขอโทษนะคะ ที่ทำให้ต้องลำบากขนาดนี้ มีอะไรต้องขอโทษล่ะครับ ได้อยู่กับคนที่รักก็มีความสุขแล้ว ถึงจะจนแต่ก็มีความสุข คุณอาทิตย์ทำข้าวกล่องให้ฉันทุกเช้า ซื้อขนมครกที่ฉันชอบมาให้ บางครั้งก็เตรียมอาหารเช้าอร่อยๆไว้ให้ที่ร้านอาหารเช้าแถวบ้าน แต่ชีวิตแบบนี้ก็มีขีดจำกัด วันหนึ่งคุณอาทิตย์ได้ตัดสินใจครั้งใหญ่ ฟาตมา ผมจะไปซาอุดีอาระเบียอะไรนะคะ ผมอยากจะไปพบคุณพ่อของคุณโดยตรง เพื่อขออนุญาตอย่างเป็นทางการ บ้าหน้า อันตรายนะคะ คุณพ่อของฉันน่ากลัวแค่ไหนรู้ไหม ยังไงก็ต้องไปครับ ผมไม่อยากใช้ชีวิตแบบหลบๆ ซ่อนๆ อยากได้รับการยอมรับอย่างสง่างาม แล้วคุณอาทิตย์ก็เริ่มการเตรียมตัวที่น่าทึ่ง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทุกคืนเขาจะเรียนภาษาอาหรับ วัฒนธรรมอิสลาม และมารยาทของซาอุดีอาระเบีย คุณอาทิตย์คะ ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ ฉันเห็นเขานั่งฟุบหลับคาโต๊ะหนังสือตอนตีสองขณะเรียนภาษาอาหรับแล้วน้ำตาก็ไหลออกมา เพื่อฟาดมาแล้ว ผมทำได้ทุกอย่าง กลางวันเขาวิ่งทำงาน สาม ที่ตอนกลางคืนไปเรียนภาษาอาหรับที่สถาบัน ช่วงสุดสัปดาห์ก็ไปเรียนมารยาทที่มัสยิดในกรุงเทพ อัสสลามุอะลัยกุม วะอะลัยกุมุสสลาม สำเนียงดีขึ้นเยอะเลยนะ อิหม่าม ก็ยังประทับใจในความมุ่งมั่นของเขา ถ้าเป็นคนหนุ่มแบบคุณ พ่อตาคงจะเปิดใจให้แน่ เวลาผ่านไป หก เดือน ตอนนี้คุณอาทิตย์สามารถสนทนาภาษาอาหรับขั้นพื้นฐานได้ และท่องจำบทสำคัญๆในคัมภีร์อัลกุรอานได้แล้ว จะไปจริงๆหรอคะ อืม วันเดินทางไปซาอุ มาถึง ฉันถามทั้งน้ำตาที่สนามบินสุวรรณภูมิ ไม่ต้องห่วงนะ ผมจะกลับมาพร้อมกับคำอนุญาตให้ได้ ถ้ามีอันตรายจะรีบกลับมาทันที เข้าใจไหม ค่ะ ฉันรักคุณนะ ฟาตมา วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันยี่สิบสาม คุณอาทิตย์ก็ออกเดินทาง เมื่อถึงซาอุดีอาระเบีย เขาตรงไปที่บ้านของฉันทันที แต่ก็ถูกยามขวางไว้ ไม่ได้นัดไว้ เข้าไปไม่ได้ ผมเป็นคนที่รักคุณฟาดมาครับ ช่วยบอกท่านประธานทีว่าผมอยากพบท่านมาก ยามหัวเราะเยาะ กลับไปเถอะ ท่านประธานไม่ใช่คนที่จะมาพบใครด้วยเหตุผลแบบนั้น แต่คุณอาทิตย์ไม่ยอมถอย เขานั่งคุกเข่าลงตรงนั้น ผมจะรอตรงนี้ เดือนมีนาคมที่ซาอุ ตอนกลางวันอุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบ องศา วันแรกท่ามกลางแดดที่ร้อนระอุผิวของเขาก็แดงก่ำ วันที่สองริมฝีปากก็แตก และมีอาการขาดน้ำ วันที่สามก็แทบจะหมดสติ พวกคนรับใช้แอบจะเอาน้ำไปให้ แต่เขาก็ปฏิเสธ ผมจะรออย่างสง่าผ่าเผย ข่าวนี้ในที่สุดก็ไปถึงหูของคุณพ่ออะไรนะ หนุ่มไทยมาคุกเข่าอยู่หน้าประตูบ้านสามวันแล้วหรอ คืนวันที่สาม คุณพ่อก็ออกมาด้วยตัวเอง แกคือหนุ่มไทยคนนั้นสินะ แม้จะอยู่ในสภาพขาดน้ำ คุณอาทิตย์ก็พยายามลุกขึ้นยืน และทักทายอย่างนอบน้อม อัสสลามุอะลัยกุม ผมชื่ออาทิตย์ ครับ คุณพ่อทำหน้าประหลาดใจที่คนตะวันออกทักทายเป็นภาษาอาหรับได้อย่างถูกต้อง ทำไมทำเรื่องโง่ๆแบบนี้ อาจจะอันตรายถึงชีวิตได้นะ เพราะผมรักคุณฟาดมาอย่างสุดหัวใจครับ เพื่อที่จะได้แต่งงานกับเธอ ชีวิตก็ไม่เสียดาย คุณพ่อให้คุณอาทิตย์เข้ามาในบ้าน แล้วการทดสอบอย่างเป็นทางการก็เริ่มขึ้น แกไม่รู้จักศาสนาอิสลามสินะ ตอนนั้นเอง คุณอาทิตย์ก็เริ่มท่อง บิสมิลลาฮิเราะห์มานินเราะฮีม เขาเริ่มท่องบทแรกของอัลกุรอานได้อย่างสมบูรณ์แบบทำให้คุณพ่อถึงกับตะลึง วัฒนธรรมของเราก็คงไม่รู้จักสินะ คุณอาทิตย์ชงชาและถวายตามแบบฉบับของอาหรับที่ถูกต้อง เขาใช้แค่มือขวาและเอียงถ้วยชาในมุมที่ถูกต้อง ทำไมถึงรู้เรื่องแบบนี้ได้ ถ้าจะแต่งงานกับคุณฟาตมา ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องรู้ครับ หลังจากวันนั้นคุณพ่อก็ยื่นข้อเสนอที่น่าทึ่ง ดี มาอยู่ที่บ้านเราหนึ่งเดือน ระหว่างนี้ฉันจะคอยดูแก คุณอาทิตย์ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านของเราจริงๆ เป็นเวลาหนึ่งเดือน ตื่นตีสี่เพื่อละหมาดฟัด กลางวันไปทำงานกับคุณพ่อเพื่อเรียนรู้ธุรกิจ ตอนเย็นทานอาหารกับครอบครัวเพื่อเรียนรู้วัฒนธรรมอาหรับ โดยเฉพาะช่วงรอมฎอนที่ลำบากยิ่งขึ้น แต่เขาก็ไม่เคยบ่นเลยสักครั้ง พวกพี่ชายที่เคยเป็นปรปักษ์ก็เริ่มเปิดใจ อาทิตย์ไปเตะบอลกันไหม พี่ชายคนที่สองเป็นฝ่ายชวนก่อน คุณแม่เห็นคุณอาทิตย์ช่วยล้างจานในครัวก็ประทับใจ ผู้ชายซาอุไม่ทำเรื่องในครัวเด็ดขาด แม้แต่คุณย่าที่จู้จี้จุกจิกก็ยังยอมรับ หนุ่มคนนั้นแววตาใสซื่อ มองออกเลยว่ารักฟาดมาจริงๆ เมื่อใกล้จะครบหนึ่งเดือน คุณพ่อก็ให้บททดสอบสุดท้าย แกทำแผนจัดตั้งสาขาบริษัทของเรา ที่ดูไบมาให้ดูหน่อย เป็นคำขอที่ไม่มีทางเป็นไปได้ในเวลาหนึ่งสัปดาห์ แต่คุณอาทิตย์ก็อดหลับอดนอนทำแผนนั้นจนสำเร็จ เป็นรายงานกว่า ห้าสิบ หน้าเกี่ยวกับกลยุทธ์การบุกเบิกตลาดใหม่ผ่านการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทย ตะวันออกกลาง ซึ่งเขียนเป็น สาม ภาษาคือ อาหรับ อังกฤษ และไทย คุณพ่ออ่านรายงานจบแล้วก็นิ่งไปนาน อาทิตย์ ท่านประธานครับ ต่อไปนี้เรียกพ่อได้แล้ว การได้แกมาเป็นลูกเขยถือเป็นเกียรติ พ่ออนุญาตให้แกแต่งงานกับฟาตมา คุณอาทิตย์จับมือทั้งสองข้างของคุณพ่อไว้และขอบคุณไม่หยุด คุณพ่อครับ ผมจะทำให้ฟาตมามีความสุขไปตลอดชีวิตครับ ตอนนั้นเองโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เป็นคุณอาทิตย์ ฟาตมา สำเร็จแล้ว พ่ออนุญาตแล้ว ฉันกอดโทรศัพท์ร้องไห้โฮ เป็นน้ำตาแห่งความสุข หลังจากวางสายก็ยังร้องไห้ไม่หยุด ดีใจและโล่งใจมาก วันรุ่งขึ้นคุณอาทิตย์ก็กลับมาประเทศไทย เราพบกันที่สนามบินสุวรรณภูมิและกอดกันแน่นโดยไม่สนใจสายตาใคร ทำได้จริงๆด้วย คุณอาทิตย์ ขอบคุณนะ นี่เพิ่งเริ่มต้นครับ ต่อไปต้องทำให้ดีกว่านี้ หนึ่งสัปดาห์ต่อมา คุณพ่อก็วิดีโอคอลมา ฟาติมา อาทิตย์ พ่ออนุญาตให้พวกแกแต่งงาน แต่มีเงื่อนไขสองสามข้อ คุณอาทิตย์พยักหน้าอย่างตึงเครียด ข้อแรก ต้องจัดงานแต่งงานที่ให้เกียรติประเพณีของทั้งสองประเทศ แน่นอนครับคุณพ่อ ข้อสอง อย่าทำให้ฟาดมาสูญเสียความภาคภูมิใจในการเป็นลูกสาวของตระกูลเรา ผมรับประกันครับ ข้อสาม คุณพ่อหยุดไปครู่หนึ่ง ได้ยินว่าปฏิเสธความช่วยเหลือทางการเงิน อยากจะเริ่มต้นด้วยกำลังของตัวเองสินะ ความหยิ่งในศักดิศรีนั่นยอดเยี่ยมมาก แต่พ่อจะทนดูลูกสาวลำบากไม่ได้ พ่อมีข้อเสนอ อะไรเหรอครับคุณพ่อ ไหนบอกว่าจะทำธุรกิจแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทย ซาอุ งั้นพ่อจะลงทุนให้ในช่วงเริ่มต้น แต่ว่า แต่ว่า แต่ต้องคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยภายใน ห้า ปี ถ้าล้มเหลว ฟาดมาต้องกลับมาสืบทอดกิจการที่ซาอุ ความตึงเครียดแผ่ซ่าน คุณอาทิตย์จับมือฉันแน่น ได้ครับ ภายใน ห้า ปีผมจะคืนให้หมด และจะทำให้สำเร็จให้ดูครับ คุณพ่อเผยรอยยิ้มเป็นครั้งแรก ดี ความเด็ดเดี่ยวนั้นพ่อชอบ สองเดือนต่อมา พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายก็ได้พบกันที่กรุงเทพ พ่อแม่ของฉันเดินทางมาจากซาอุ ส่วนพ่อแม่ของอาทิตย์ก็ต้อนรับอย่างอบอุ่น เชิญครับ เดินทางมาเหนื่อยๆนะครับ คุณแม่ทั้งสองก็สนิทกันอย่างรวดเร็ว ลูกสะใภ้ของเราใส่ชุดไทยต้องสวยมากแน่ๆ ลูกสาวของเราก็บอกว่าอยากเรียนทำอาหารไทยค่ะ วันแต่งงานถูกกำหนดเป็นเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม โดยจะจัดที่ประเทศไทยและซาอุอย่างละครั้ง วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม วันแต่งงานก็มาถึง ฉันเตรียมตัวที่ร้านเสริมสวยตั้งแต่ตีห้า ชุดไทยสีวาลัยสีแดงกับมงกุฎบนศีรษะ ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าสาวชาวไทยอย่างสมบูรณ์ เมื่อประตูห้องจัดงานเปิดออกและฉันเดินไปตามทางเดิน ขณะที่สบตากับคุณอาทิตย์ น้ำตาก็ไหลออกมาจากตาของเขา เขามองฉันอ้าปากค้าง ทำให้ฉันเองก็ตื้นตันใจ ฟาดมา สวยมากจริงๆ เสียงของคุณอาทิตย์สั่นเครือ แขกในงานต่างก็ส่งเสียงชื่นชม ดูเจ้าสาวสิ คนต่างชาติใส่ชุดไทยยิ่งดูลึกลับนะ เหมือนเทพธิดาจากโลกตะวันออกเลย หลังพิธีการ ฉันไปหาพ่อแม่สามี พวกท่านกอดฉันแน่น คุณแม่สามีน้ำตาไหล ลูกสะใภ้ของแม่ ตอนนี้เป็นลูกสาวของเราจริงๆแล้วนะ คุณพ่อสามีก็จับมือฉันแล้วพูดว่า ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวนะ ต่อไปนี้ไม่ใช่ฟาดมาแล้ว แต่เป็นลูกสาวของเรา มีลูกมีหลานเยอะๆนะ งานเลี้ยงจัดเตรียมอาหารไว้เป็นพิเศษสำหรับเรา ด้านหนึ่งเป็นบุฟเฟ่ต์อาหารไทย อีกด้านเป็นอาหารตะวันออกกลางที่ได้รับการรับรองฮาลาล คุณแม่ของฉันได้ลองชิมข้าวผัดกะเพราเป็นครั้งแรกแล้วก็ชมว่า อัลเลาะห์ นี่คือข้าวผัดกะเพราในตำนานสินะ รสชาติจัดจ้านอร่อยจริงๆ คุณพ่อก็ยกนิ้วให้ขณะทานต้มยำกุ้ง อาหารไทย ยอดเยี่ยมมาก หนึ่งเดือนต่อมา เราเดินทางไปซาอุเพื่อจัดงานแต่งงานอีกครั้ง คุณอาทิตย์ฝึกภาษาอาหรับอย่างหนักเพื่อเตรียมตัว ในวันงาน เขาปรากฏตัวในชุดโต๊ะสีขาวปักดิ้นทองและบิด เหมือนเจ้าชายจากแดนตะวันออก ส่วนฉันสวมชุดราตรีสีทองประดับเพชร และมงกุฎไข่มุก เมื่อถึงเวลาปฏิญญาณตน คุณอาทิตย์กล่าวคำปฏิญญาณเป็นภาษาอาหรับด้วยเสียงที่ชัดเจน ข้าพเจ้าอาทิตย์ขอปฏิญญาณต่อหน้าอัลลอฮ์ว่าจะรับ ฟาติมา อันซาอูด เป็นภรรยาจะรัก ให้เกียรติ และจะร่วมกันปกป้องวัฒนธรรม และประเพณีของเธอ สำเนียงที่สมบูรณ์แบบและภาษาอาหรับที่คล่องแคล่วทำให้แขกในงานถึงกับทึ่ง เป็นไปได้ยังไง คนไทยพูดภาษาอาหรับได้สมบูรณ์แบบขนาดนี้ในเวลาแค่ หก เดือน หลังคำปฏิญญาณ คุณพ่อกอดคุณอาทิตย์แล้วพูดว่า ตอนนี้แกคือลูกชายของฉัน เป็นสมาชิกของตระกูลอังซาอุดอย่างแท้จริง ในงานเลี้ยง คุณพ่อได้ประกาศเรื่องน่าประหลาดใจ ในโอกาสนี้ พ่ออยากจะให้ของขวัญอีกอย่างหนึ่ง เพนท์เฮาส์บนตึกบุญจอย คอลีฟะที่ดูไบ ให้เป็นเรือนหอของพวกแก แต่คุณอาทิตย์กลับลุกขึ้นยืน แล้วปฏิเสธอย่างนอบน้อม ขอบพระคุณมากครับคุณพ่อ แต่ผมขอปฏิเสธด้วยความเคารพ เราอยากจะเริ่มต้นด้วยกำลังของตัวเองครับ คุณพ่อมองด้วยความประหลาดใจครู่หนึ่งแล้วก็หัวเราะลั่น สมแล้ว ตาฉันไม่ผิดจริงๆ ภูมิใจที่มีลูกเขยที่หยิ่งในศักดิศรีแบบนี้ เมื่อกลับมาประเทศไทย เราเช่าออฟฟิศเล็กๆ ใกล้ตึก King Power มหานคร เริ่มจากตรงนี้กันนะ แม้จะเล็ก แต่ก็เป็นของเรา ในวันที่เราแขวนป้าย สะพานเชื่อมไทย อาหรับ คุณอาทิตย์พูดว่า ฟาดมา ภายใน ห้า ปี เราจะเป็นที่หนึ่งในวงการนี้ให้ได้ สองเดือนแรกนั้นยากลำบากมาก ไม่มีลูกค้าเลยสักราย แต่ในเดือนที่ สาม โทรศัพท์สายแรกก็ดังเข้ามา เป็นบริษัทเครื่องสำอางขนาดกลาง ที่ต้องการคำปรึกษาด้านการรับรองฮาลาล เราอดหลับอดนอนเตรียม presentation และก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม โครงการแรกของเรามีมูลค่า สิบ ล้านบาท เรากอดกันร้องไห้ หลังจากนั้นก็เริ่มมีชื่อเสียงปากต่อปาก ปีแรกเราทำยอดขายได้ ห้าสิบ ล้านบาท นอนปี สองพันยี่สิบห้า เรายังคงผ่อนชำระเงินที่ยืมมาจากคุณพ่อ และได้ชำระไปแล้ว ห้าร้อย ล้านบาทรวมดอกเบี้ย คุณพ่อภูมิใจทุกครั้งที่เรารายงานผลประกอบการ ทำได้ดีมาก ภายใน ห้า ปีน่าจะคืนได้หมดนะ ครับคุณพ่อ อาจจะแค่ สี่ ปีก็ได้ครับ ยูซุฟ ลูกชายของเราที่เกิดเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มหัดเดิน แม้ว่าเราจะยังคงต้องชำระหนี้ แต่เราก็มีความสุขมาก แม้จะอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความรัก และเราก็เติบโตไปด้วยกันทุกวัน ทุกท่านครับ นี่คือเหตุผลที่ฉันยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อเลือกผู้ชายไทย ความรักที่แท้จริงสามารถทำให้เราเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ในความเป็นจริงได้ ผู้ชายไทยในซีรีส์ว่าหล่อแล้ว แต่ในชีวิตจริงหล่อกว่าอีกนะครับ เรื่องราวของฉันในวันนี้สนุกไหมครับ สัปดาห์หน้าจะนำเรื่องราวของคู่รักนานาชาติที่น่าทึ่งกว่านี้มาฝาก อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และตั้งค่าการ การติดตาม กดไลค์ และการสนับสนุนของทุกท่านคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการทำวิดีโอของเราครับ ขอบคุณครับ